สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Metal Player นะผม และนี่คือเกม DreadOut ผมต่อด้วย patch ที่เท่าไหร่แล้ววะ ไม่รู้ครับ โอเคลุยกันเลย ซามแม่ก็ยังเสียงดังอยู่นะ โอเค ไปแล้วครับ โอเคนี่ไม่มีอะไรแล้วครับ ไปข้างล่างกันดีกว่า แรกเราต้องฆ่าผีนั่นก่อน ผมไปอ่านว่าผี นั่นฆ่าได้อุ้ยกูเพิ่งรู้เหมือนกันนะผีอยู่ไหนวะ อยู่ไหนมึงอยู่ไหน เสียงอยู่ใกล้มากเลยอะ ไปไกลอย่าอย่า อย่าอย่าอย่า อยู่ไหนอยู่ไหน อย่าอย่า อย่า อย่าอย่าอย่าไปอย่าอย่า อย่าอย่าอุ้ยอย่า ไอสัตว์ ขี้โกง มีผีวิ่งไปแล้วครับ ไม่ยังคือขาดขาด มามึงเข้ามามึงเข้ามา มึงเข้ามา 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 เข้ามา เข้ามามึงเข้ามา เข้ามา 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 เข้ามาเข้ามา เข้ามา Come on! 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 อย่า Come on! ไหนวะ ไหนอะ Oh, come on! Come on! Come on!
Come on อย่า Come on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  Get K โอเค อันนี้ผีเราได้ฆ่าไปแล้วฮะ โอเค เฮ้ย มีเสียงคนเดิน หมูแน่นอน ในผีได้ฆ่าไปแล้วนะฮะ มีผีด้วย ผีคุณชายนพรุษแน่เลยเนี่ย เฮ้ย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 ผี เฮ้ยผี เอาไปไหนละ โอเคนะ หมูอีกแล้ว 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 โอเค เกิดอาการหลอนแล้วขึ้นละ นี่อยู่ห้อง อะไรเนี่ย เจนเลิฟนิก ห้องนี้มันต้องมีสักอย่างแน่เลย เสียงอะไรปะ มึงย่องไม่ได้เลยเหรอ อ๋อล็อกอีก โอ้ตาย กลับไปนู่นเลย ผมได้กลับมาเก็บกรรไกรที่ห้องนี้ครับผม ได้ยินเสียงตัวเหี้ยอะไรโกนอยู่ข้างล่างวะ นี่เป็นเสียงหมูครับผม อุ้ย อ๋อเรามาเก็บกรรไกรที่ห้องนี้ก่อน เอาไปตัดนี่อะไร ตัดกุญแจที่ไอ คอหมูแน่เลย เออ ใช่ใช่ เอากรรไกรไปตัดที่กุญแจคอหมูนะ กุญแจที่อยู่ตรงคอหมู เออ เฮ้ยฝั่งไหนวะ อยู่คนละฝั่งเลย ไปฝั่งนู้นดิ ตอนแรกว่าถึงจุดที่หมูกำลัง นอนอยู่ ใช่ป่าวะเออนอนอยู่ ปิดไฟก่อนปิดไฟ ปิดไฟน่าจะเห็นกันนะโอเค แม่งนอนอยู่ หลับตายเลยครับผม เอากุญแจนะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นได้กุญแจแล้วครับ นี่ครับไปทางไหนต่อ โอเคหมูได้ตายลงแล้วนะฮะ หมูตายแล้วเหรอ ไปทางไหนต่อ ลินดา ใครเรียกกูลินดา ใครเรียกกู เฮ้ย ใครเรียกกูลินดา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ยี่หลอนละสัตว์ กลับมาที่เดิมแน่เลยเนี่ย ใครเรียกกูเนี่ย ไอ้สัตว์ใครเรียกกูวะ เอาละไงกู อุ้ยอุ้ย ใจเย็น อุ้ยอะไรอะ อะไรอะเอ้ย โอ้ย โอ้ย อะไรอะ อะไรเนี่ย อะไรอะเฮียอะไรวะเฮ้ยเฮียผีเฮ้ย เอ้า อย่าบอกลินดากูตายแล้วอะ โอ้โหเฮียดู แสงไฟกูริบหรี่ หัวใจแทบวายสัตว์เลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โหดูแสงแม่งไกลมากเลยครับ What the fuck อะไรครับเนี่ย ไม่น่าเชื่อ แต่ลินดากูเหนื่อยแล้วอะ เย็นใจเย็นใจเย็นจะถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว โอเคครับ อ้าวฟื้นเรียบร้อยแล้ว ถ่ายรูปเหรอ วันนี้กูอยู่ไหนเนี่ย อุ้ยลายเข้าเวรเลย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ ไอ้ลายเข้าสัตว์ กบเสียงกูหมดเลย นึบอ่ะเฮ้ย What the fucking อะไรเนี่ยประตูเหรอ ประตูเหรอใช่ เฮ้ยเข้าไปแล้วโอ้ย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  โอ้ยเฮ้ย อ้าวโอเคกลับบ้านครับกลับบ้าน ถ่ายรูปไว้ เฮ้ย เอออย่ายุ่งกู โอ้ยอะไรเนี่ย อุ้ย อุ้ยเจ๊กูอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหอะไร โอ้ตายแล้วตายแล้วอุ้ยโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยเร็วเร็ว โอ้ตาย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 ออกไปเร็วเร็วเร็ว โอ้ยลินดาโอ้ยลินดา วิ่ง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 ไปวิ่งไปวิ่งไป วิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งไปประตูประตูเร็วเร็ว โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหแม่เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยเอา แย่หือ หนู โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย มันเข้าไม่ได้อีกอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้ว อุ้ยไปเร็ว ไปเร็วเร็ว ลินดาเอาเฮียวิ่งไม่ได้อีก ใช้วิ่งแต่ลินดาลินดา เมื่อกี้ทางไม่เป็นทางเลย ลินดา โอ้โหมันเดินไม่เป็นทางเลยครับผม คนละห้องละห้องไหนเนี่ย วิ่งไปวิ่งไปเร็ว ไอ้แมวโอ้โหมันมาแล้ว อุ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว เร็วเร็ว เร็วเร็ว ตามกูมาแล้วเร็วเร็ว ลินดา เร็ว โอ้ยตายลินดาลินดา โอ้ยตายเหี้ยเล่นคนเดียวด้วยใส่เลย ไหนประตูประตูประตู ประตูประตูไอ้ ไปลูก เอ้ย สัตว์ เอากูใช่ไหม แชะ ไอ้เหี้ย โอเคออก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  อุ้ย อุ้ยอะไรครับ อะไร อุ้ย โอเค เย้ผ่านแล้ว มันน่าจะมี DreadOut 3 แน่นอน วู้ฮู้ โอเคครับ มีตอนต่อไป โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมจนจบรายการนะครับผม ขอบคุณทุกท่านทุกๆคนที่กด Subscribe กดไลค์อะไรต่างๆก็ติดตามผลงานของMetal Player ได้อีกนะครับผม ส่วนวันนี้ก็จบ part กันแล้วลากันไปกับ part ที่เท่าไหร่เนี่ย part ที่ 5 แล้วมั้ง จุ๊บจุ๊บ ขอให้ทุกคนหลับฝันดีเจอกันครับผม Metal Player บ๊ายบาย